ยำปลากระป๋องค่ะ หอมแดงกับ พริก ตะไคร้ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะตะไคร้มันจะแข็ง มันแข็ง น้ำสีก็ไม่ใส่ อันนี้ปลากระป๋องเจ้า ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งประมาณสี่สิบบาท บางคนถามว่าลำเหมือนเมืองไทยป่ะ เมืองไทยบอกตรงๆว่าสมศรีไม่เคยกินปลากระป๋องเมืองไทย <laughs> เคยแต่ใส่น้ำยงน้ำยาแต่ไม่เคยกินสดๆเจ้า มันก็เหมือนกันนั่นแหละ สมศรีคิดว่านะมันเหมือนกันเจ้า บีบมะนาวลงไปเปรี้ยวๆเผ็ดๆเหมาะ แต่บ้านเขามันเป็นปลาตัวใหญ่นะ เห็นไหม มันตีนใหญ่เจ้า แต่มัน มีก้าง บ้านเฮามันเป็นปลาตัวน้อยจ้ะก่อแล้วไม่มีก้างอยู่ตั้งในจ้ะก่ออันนี้มันมีก้างเจ้า มันเอาแต่เนื้อมัน เนื้อตรงต้องมันนะอืม สมศรีก็จะเทใส่นี่เลยเนาะ นี่มันเป็นเนื้อเป็นทินตินอีเลยเจ้า มากินข้าวด้วยกัน มากินข้าวด้วยกัน เผ็ดเผ็ดส้มส้ม เหมาะ มันจะกินน้ำปลาตาสั่ง หมดละ คนจะถามว่ามันแยกขยะมันแยกเจ้า บ้านนี้ไม่แยกขยะนะคะ มันเป็นบางตึกเนาะ บางตึกก็แยก บางตึกก็ไม่แยกเจ้า เหมาะ ลำ เมื่อลำได้กินนะ สมศรีไปทำงานเจ้า ก็จะกินกับข้าวเจ้าอีเลยเจ้า แต่ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ทำงานก็จะกินน้ำอย่างหนึ่ง อืม อืม <laughs> น้ำพัก เหมาะ มาพอเพจเพจคนอื่น กินแต่ของหรูๆนะ อืม กินกุ้งกินปลาหมึก เพจสมศรีกินข้าวเพราะสมศรีต้องไปทำงานนะคะ กินข้าวก่อนไปทำงานเจ้า อืม เอาอย่างไป ห้างเลยเหรอ มันแต่เช้าเลยเนี่ย หืม เจ้าของบ้านมาจะแช่เลยเนี่ย วัดแอนจันทร์วันลูก นี่วันพุธเหรอนี่ไม่เอาให้เลยเหรอไม่กินข้าวอิ่มก่อนเด้อ รอกันนะลูก เนาะ ลำ ฮัลโหล ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ